นี่หิ้วไปสี่ห้าถุงแล้ว
ไม่ได้ใช้เอง
แต่ว่าของนี่เต็มกระเป๋าต้องฝากซื้อ อันนี้มันของมันแมสนะ เหมือนมิสทีนบ้านเราอ่ะ
เออใช่ค่ะใช่ เขาก็ฝากซื้อ น้องสาว ไม่ได้มาแต่ฝากซื้อไว้ กินติมเปล่า สองพัน
น่าเดินกว่าตลาดเมื่อกี้เยอะ
ใช่ค่ะของเยอะ
แล้วก็ไออีจูดี้อ่ะเห็นไหมฮะนั่นแหละ
คนเยอะ
shop เล็กๆนะ shop ใหญ่มีอยู่มุมนู้น ใหญ่กว่าร้านนี้สองเท่า ไม่งั้นเราจะได้แบบว่าเออเดินที่นี่สักสองสามชั่วโมงจบนะ
มีเสื้อผ้าด้วยนะไปดูกันไหม
เยอะของแฟชั่นเยอะมาก
ไปกินติมอ่ะปะ
ถูกถูกไว้ห้างเมื่อวานเปล่า
เนาะ เราน่าจะเดินแต่เมื่อวาน
ใช่ไหม
เดินที่สองวันด้วยนะ
โอ้ <laughs>
เดินตรงนี้เปล่าอร่อยเปล่า
ไปพี่
อร่อยอร่อยต้องถ่ายรูปเออ นี่เขาถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ
มามาเจ๊เจ๊มาเร็ว
ถ่ายวีโอถ่ายวีโอ
อันนี้ถ่ายวิดีโอ
อ้าวเอาเหรอ
โอ้บอก
อะไรนะภาษาอะไรอะไรภาษาจีนไอ้ภาษาเกาหลีอะไรนะ
ไม่หนาวเหรอหนาวไหม
อร่อยอ่ะ
หนึ่งสองสามกล้องนี้เราหนึ่ง
เอ๊ะ
เอากล้องนี้หน่อยหนึ่ง
อีกอีกอีกกล้องหนึ่งอีกกล้องหนึ่ง